สวัสดีครับวันนี้เปิดเมนูแรกของปีเลยนะครับเราจะทำพะโล้กินกันครับต้องบอกว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆมีแค่เนื้อสัตว์เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูเป็ดไก่ห่านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กับซอสพะโล้คุณเอ๋ครับนี่ครับมีแค่นี้เลยราคาขวดละ99 บาทไม่ต้องมีเครื่องปรุงหรือเครื่องเทศอื่นๆเลยนะครับป่วยกั๊กอบเชยอะไรพวกนี้ไม่ต้องเลยซีอิ๊วน้ำตาลไม่ต้องนะครับเพราะว่าในซอสเขาเป็นสูตรเข้มข้นอัดแน่นความอร่อยมาทั้งรสชาติความหอมอยู่ในขวดนี้แล้วครับวันนี้เรามีแค่หมู3ชั้นนะครับแล้วก็มีเต้าหู้นิดหน่อยแล้วก็มีไข่นะเดี๋ยวจะมาทำ3ชั้นพะโล้กันนะครับเริ่มจากการเลือกหมูที่จะมาทำพะโล้กันก่อนก็ต้องเลือกที่มันไม่เยอะเกินไปนะครับเอาประมาณปานกลางแต่ถ้าไม่มีมันเลยก็ไม่อร่อยนะครับเราจะเลือกเป็นส่วนราวนมก็ได้หรือว่าจะส่วนพื้นท้องก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยหมูเนี่ยล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปต้มก่อนต้มทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับยังไม่ต้องหั่นเราจะต้มเพื่อลวกทำความสะอาดเดี๋ยวพอต้มเสร็จแล้วเราก็จะขูดหนังดึงขนที่หนังออกนะครับมันก็จะได้ดูสะอาดแล้วก็น่ากินแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเอามาหั่นเป็นชิ้นเนี่ยมันจะได้หั่นง่ายหน่อยนะครับต้มไม่ต้องนานจนสุกเกินไปนะครับลงไปสักประมาณ5นาทีก็เอาขึ้นได้เลยเอามาพักให้เย็นนิดนึงนะครับหรือถ้ามีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งไปเลยแล้วก็เราจะมาหั่นเป็นชิ้นครับความหนาเอาตามที่เราชอบเลยครับแต่อยากแนะนำว่าต้องชิ้นใหญ่หน่อยเพราะว่าเวลาไปต้มแล้วเนี่ยมันจะหดเล็กลงอีกนะครับแล้วก็ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเกินไปเวลามันเปื่อยเนี่ยมันจะหายหมดนะครับเราต้องการหมู3ชั้นที่เป็นก้อนใหญ่ๆมีเนื้อมีหนังมีไขมันสวยๆนะครับชิ้นสี่เหลี่ยมเท่าๆกันมันก็จะได้มาประมาณนี้ครับผมพอเราเตรียมหมูเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปมันง่ายมากครับซอสตัวนี้คือซอสพะโล้นะครับแต่สามารถดัดแปลงทำได้หลายเมนูทั้งหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นก๋วยจั๊บข้าวขาหมูแล้วก็พะโล้แบบนี้นะครับรสเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มอย่างที่บอกข้างขวดเนี่ยเขาบอกว่าใช้1ขวดต่อน้ำ1ลิตรเนื้อสัตว์1กิโลไข่ประมาณ10 ฟองตามสูตรเขาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเมนูที่ต้องการตุ๋นเนี่ยเราจะเผื่อน้ำไว้เวลามันงวดด้วยครับวันนี้เราใช้3ขวดเราเทน้ำไปประมาณ
ใช้หนึ่งขวดกับน้ำ 1 ลิตร
4.5 ลิตรนะครับเรามีหมู3กิโลเทน้ำใส่หม้อนะครับไม่ต้องรอให้เดือดจากนั้นก็ตามด้วยซอสพะโล้คุณเอ๋ได้เลยครับพอเทซอสลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ก็หอมแล้วนะครับตัวน้ำพะโล้เขามีสีเข้มอยู่แล้วนะครับมาจากน้ำตาลที่เขาเคี่ยวจนได้สีแล้วก็เขาจะใส่ไมโลเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็เพิ่มสีสันไปด้วยไม่ต้องเติมซีอิ๊วดำลงไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปแล้วก็เปิดไฟกลางๆค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆครับถ้าเรามีเต้าหู้เราก็ใส่ได้เลยครับใครมีไข่ต้มมีเห็ดหอมก็ใส่ลงไปตุ๋นด้วยกันในขั้นตอนนี้ได้เลยถ้าทำก๋วยจั๊บก็ใส่พวกเครื่องในลงไปต้มแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับแค่นี้เองมันง่ายมากๆเราปิดฝารอประมาณ1ชั่วโมงนะครับออกมานี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหน่ากินมากๆครับพะโล้ของเราน้ำมันจะงวดไปประมาณนึงส่วนรสชาติมันก็จะเข้มข้นความหวานความเค็มมันซึมเข้าไปในชิ้นหมูแล้วก็เต้าหู้ของเราแล้วนะครับหมูก็นุ่มเด้งกำลังดีไข่สีสวยมากนี่แหละครับพะโล้ในฝันเลยต้องหน้าตาแบบนี้นะครับใครทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้ใครทำข้าวแกงขายก็ได้นะครับใช้ซอสตัวนี้ทำกี่ครั้งรสชาติเดียวกันทุกครั้งครับดูดิครับน่ากินมากน้ำพะโล้มันเข้มข้นสุดๆเลยนะครับดูได้จากสีเลยหมูสามชั้นเด้งดึงเด้งดึงครับไข่หนึบๆถ้าจะให้อร่อยกว่านี้นะครับต้องปิดฝานะครับแล้วก็ทิ้งไว้1คืนเช้ามาเนี่ยทุกอย่างมันจะเข้ากันมัน perfect มากๆส่วนรสชาติและกลิ่นเนี่ยมันเป็นพะโล้ที่หอมมากๆไม่ได้หอมเครื่องพะโล้อย่างเดียวนะครับเขาจะมีกลิ่นสมุนไพรนอกจากเครื่องพะโล้ลงไปด้วยแหละครับลองซื้อซอสไปทำกินดูครับสั่งซื้อได้เลยที่เพจคุณเอขายของดีและอร่อยเขาจะมีทั้งซอสกะเพราซอสเย็นตาโฟ แล้วก็ซอสพะโล้แบบนี้นะครับ3ตัวนี้อร่อยชัวร์ครับผมมีติดบ้านไว้เลยครับเดี๋ยวเราแปะช่องทางรายละเอียดการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ